ย้อนเวลาหาไฝดำตอนที่7จากความเดิมตอนที่แล้ว บัวสวรรค์หายออกไปจากบ้านของพฤกษ์อย่างไร้ร่องรอยเขาไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนตามหาอย่างไรก็ไม่เจอเขาดูกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าเธอนอนอยู่บนโซฟาแล้วหายไปซะเฉยๆบัวสวรรค์ บัวสวรรค์ คุณอยู่ไหนน่ะกลับมาสิคุณ คุณ ชายหนุ่มเดินตามหาเธอไปทุกที่แต่ก็ไม่เจอทำให้รู้สึกแปลกใจมาก หายไปไหนของเขานะอยู่ๆก็หายไป หรือว่าจะมาจากโลกอนาคตจริงๆทางด้านบัวสวรรค์ก็มาโผล่ในห้องนอนของปกรณ์เพราะปกรณ์เอากระจกของเธอมาตอนนั้นเขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จและนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวพอเห็นเธอเขาก็ตกใจมาก คุณ มาได้ไงเนี่ย ว้ายตาบ้าไปใส่กางเกงเดี๋ยวนี้นะน่าเกลียดจริงๆนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวน่ะ นี่คุณ หายไปไหนมา อย่าบอกนะว่ามาซ่อนในห้องผมตั้งแต่แรกอะ จะบ้าเหรอใครเขาจะอยากเข้ามาอยู่ในนี้ฮะทั้งรกทั้งเหม็นอับอะไรก็ไม่รู้ แล้วคุณมาที่นี่ได้ยังไงนี่มันห้องนอนของผมนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันย้อนเวลาไปได้แล้วฉันก็มาโผล่ที่ห้องนอนของคุณเนี่ยฉันก็ยังงงๆอยู่เลย นี่คุณพูดจริงเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้บ้านะคุณฉันพูดจริงๆฉันย้อนเวลากลับไปปีพุทธศักราช 2563 ได้จริงๆ โอ๊ยฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงกับคุณดีเนี่ย จะอะไรก็ช่างเถอะตอนนี้ผมว่าคุณรีบกลับบ้านก่อน แม่คุณเป็นห่วงคุณมากรู้ไหม จริงด้วยฉันหายไปแบบนี้แม่ต้องเป็นห่วงฉันมากแน่ๆเลยฉันกลับก่อนนะคุณฉันเป็นห่วงแม่ หญิงสาวบอกแล้วรีบวิ่งออกไปจากห้องของปกรณ์เธอรีบกลับมาที่บ้านพอน้ำหวานเห็นลูกสาวก็ดีใจมาก หายไปไหนมาลูกดูสิวันนี้คุณยายวิวก็มานะแต่ท่านกลับไปแล้ว แม่ไม่อยากให้ท่านตกใจเลยบอกว่าหนูไปเที่ยวบ้านเพื่อน หนูขอโทษค่ะแม่หนูไปบ้านเพื่อนแล้วสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีขอโทษนะคะ ทีหลังไม่เอานะลูกนะหายไปเฉยๆแบบนี้แม่ตกอกตกใจหมดดูสิเดือดร้อนคนนั้นคนนี้ต้องออกตามหากันไปหมด แม่เนี่ยไปแจ้งความรู้ไหมต้องรีบไปถอนแจ้งความแล้วเนี่ย ขอโทษนะคะแม่ ถ้าจะไปไหนต่อไปหนูจะบอกแม่ก่อน จะไม่ทำให้แม่เป็นห่วงค่ะ จ้ะจ้ะจ้ะเรื่องมันแล้วแล้วก็แล้วไปเถอะ หิวไหมไปกินข้าวกัน หิวค่ะแม่ ท้องร้องจ๊อกจ๊อกเลย หญิงสาวโล่งใจที่เอาตัวรอดมาได้ แต่ก็รู้สึกไม่สบายใจนักที่ต้องโกหกแม่ พฤกษ์เป็นห่วงบัวสวรรค์มาก เขาไม่รู้ว่าเธอย้อนเวลากลับไปแล้วจะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่ แต่เขารู้สึกคิดถึงเธอจับใจ ถ้าเธอกลับมาอีก เขาจะรั้งตัวเธอไว้ ไม่ให้กลับไปยังโลกปัจจุบัน บัวจ๋า บัว กลับมานะบัว บัวจ๋า เสียงเรียกของพฤกษ์ทำให้หญิงสาวนอนไม่หลับ อยากลุกไปหาเขา แต่กลัวว่าจะไม่ได้กลับมาหาแม่อีก กระจกส่งเสียงสว่างวาบ หญิงสาวลังเลว่าจะกลับเข้าไปหรือไม่ เธอมองกระจก เสียงเรียกยังดัง บัวจ๋า บัว กลับมานะบัว บัวจ๋า หญิงสาวกำลังจะยื่นมือไปแตะกระจก แต่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ทำให้แสงนั้นหายไป ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าไงคุณ คุณรู้เบอร์ฉันได้ยังไงเนี่ย ไม่ยากหรอกคุณ ถ้าจะหากับแค่เบอร์โทรของคุณเนี่ย ผมนอนที่ห้องนอนผม เห็นแสงสว่างในห้องนอนของคุณ ก็เลยโทรมาถามน่ะ ว่าแสงอะไร เปล่า ไม่มีเสียงอะไร ฉันก็แค่เปิดไฟ แค่นั้นก็แล้วไป แต่ถ้าไอ้กระจกนั่นมันเรียกคุณไปอีก ห้ามไปนะ คุณรู้เหรอ ว่ากระจกมันเรียกฉันไป ผมเชื่อว่าคุณย้อนเวลาไปได้จริงๆ ผมเห็นในกล้องวงจรปิดว่าคุณหายไป แต่อย่าไปอีกได้ไหม ผมเป็นห่วง คุณเนี่ยเหรอ เป็นห่วงฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่ ผมเป็นห่วงคุณ ห่วงมาก อย่าไปเลยนะ บัวสวรรค์ บัวสวรรค์คิดหนัก ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไร กับพฤกษ์เธอก็รู้สึกดีด้วย กับปกรณ์เธอก็รู้สึกอบอุ่น ที่รู้ว่าเขาเป็นห่วง แล้วหญิงสาวก็ตัดสินใจกลับไปนอน ไม่เข้าไปในกระจกอีก ตอนเช้าเมื่อไปเรียนที่มหาวิทยาลัย สีหน้าเธอจึงไม่สู้ดีนัก ทำให้ผักหวานแปลกใจ เป็นอะไรยันหล่อน ทำหน้าเหมือนคนกินยาเบื่อ เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอยะ แกเคยชอบผู้ชายพร้อมกันทีเดียวสองคนไหม บ้านางบ้า ฉันไม่ทำตัวแบบนั้นหรอก มันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ แหมแก หัวใจมีสีดวงก็จริงนะ แต่เวลารักเราต้องรักคนเดียวสิ ว่าแต่แกรักใครเหรอ รักสองคนน่ะ ไหนเล่ามาสิ ก็ คือ เล่ามาเล่ามาอย่ามาโกหกนะไม่อย่างนั้นฉันจะถือว่าแกไม่ใช่เพื่อนรักฉัน <sighs> ก็ได้ก็ได้ฉันเล่าให้แกฟังก็ได้ แล้วบัวสวรรค์ก็ตัดสินใจเล่าให้เพื่อนฟังผักหวานตาโตไม่อยากจะเชื่อที่เพื่อนรักพูดนัก แกไม่ได้อำฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้โกหกนะแกก็รู้ว่าฉันน่ะไม่ชอบโกหก แต่ฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆนะผักหวานพฤกษ์เขาก็น่ารักแล้วก็ดีกับฉัน ส่วนในปกรณ์เดี๋ยวนี้เขาก็กลายเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีแถมยังช่วยตามหาฉันด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเขาห่วงฉันด้วยอ่ะ อ๋อแบบนี้แกก็เลยชอบทั้งสองคนเหรอ ตายแล้วแล้วในพฤกษ์อะไรเนี่ยหล่อสู้ปกรณ์ได้หรือเปล่ายะ เขาเป็นดาราตัวประกอบสมัย100 ปีก่อน เฮ้ยแก ถ้าอย่างนั้นมันต้องมีข้อมูลเดี๋ยวฉันหาก่อนชื่อพฤกษ์นามสกุลอะไรนะแก ชื่อพฤกษ์อโนไทย ไหนฉันหาข้อมูลดูซิ ว้ายหล่อหล่อมาก แต่เขาไม่ได้เป็นแค่ตัวประกอบนะแกนี่ใน Google แล้วก็วิกิพีเดียเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้กำกับดังแสดงว่าเขาจะต้องผันตัวเองจากนักแสดงมาเป็นผู้กำกับ โอ้โหดีใจจัง แกช่วยดูได้ไหมอะว่าเขาแต่งงานกับใคร หญิงสาวหน้าแดงแล้วช่วยผักหวานหาข้อมูลแต่ไม่ปรากฏข้อมูลว่าพฤกษ์แต่งงานกับใคร แต่ตัวเขาบอกกับใครๆว่าเขารอผู้หญิงที่รักที่หายสาบสูญไป แก หรือว่าคนรักที่หายสาบสูญไปของพฤกษ์จะเป็นแก ดูสิเขาก็เลยไม่แต่งงานกับใครเลย จริงเหรอ บัวสวรรค์หน้าเศร้า ภาวนาขอให้ผู้หญิงคนนั้นอย่าเป็นเธอเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับย้อนเวลาหาไฝดำตอนที่7ค่ะชอบกันไหมคะถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ตั๊กด้วยนะคะ